มีนาคม 2555 แม้จะย่างเข้าฤดูแล้ง แต่พื้นที่นาของอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายมากกว่า 4,000 ไร่ ยังมีน้ำอุดมสมบูรณ์ ในเวลาเดียวกัน บนเส้นทางผ่านดอยสูงที่อยู่ไม่ไกลนัก กลับถูกไฟเผาผลาญไปไกลสุดสายตา และนี่คือ หมู่บ้านบนดอยสูงที่อยู่ห่างออกไป อะไรทำให้ที่นี่แตกต่างไปจากที่อื่นๆ ราวเดือนสิงหาคม เป็นเวลาที่ชาวไทยภูเขาเผ่าอาคาจะจัดงานโล้ชิงช้า เพื่อขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บันดาลความอุดมสมบูรณ์ ให้แก่พืชพันธุ์ธัญญาหาร และเฉลิมฉลองที่พืชผลเจริญงอกงาม ที่บ้านห้วยย่าไซก็เช่นกัน ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันโดยสายเลือด พวกเขาย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ในเวลาใกล้เคียงกัน คือประมาณ 10 ปี เล่าชาย้ายมาจากบ้านหินแตกอำเภอแม่ฟ้าหลวง ส่วนอากามาจากบ้านภูชี้ฟ้าอำเภอตับเต่า แต่ปัจจุบันที่นี่เป็นบ้านอันอบอุ่น มั่นคงของพวกเขาทุกคน บ้านเล็กในป่าใหญ่ หากใครเคยไม่มีบ้าน ไม่มีที่ทำกิน ต้องเร่ร่อนรับจ้างและทำงานหนัก ก็จะรู้ว่าการมีบ้านและมีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง มีค่ามากสักแค่ไหนเหมือนอย่างเล่าชา
แล้วก็อยู่ปู้นี่โทอีขนาด วันหลายวันเนี่ยหากี่วันหลายวันเนี่ย เมื่อเดี๋ยวนี้ มีข้าว มีกี่ก็ ซื้อกี่ก็เข้าไปหาเงินสักหน่อย ซื้อกี่เนี่ย
จะถามว่าใครเป็นคนที่มีความสุขที่สุดที่หมู่บ้านห้วยย่าไซแห่งนี้ เล่าชาน่าจะอยู่ในลำดับต้นๆ ความสุขของเล่าชามาจากไหน เกิดขึ้นได้อย่างไรกัน เมื่อก่อนนั้น บริเวณนี้เป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม เป็นผลมาจากการแผ้วถางป่า เพื่อเป็นที่ดินทำกินเป็นบริเวณกว้าง ต่อมาทางราชการได้อพยพราษฎรออกไปทิ้งให้บริเวณนี้มีสภาพเป็นเขาหัวโล้น ขณะที่เวลานั้นภาคราชการมีนโยบายแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่า โดยให้ราษฎรออกจากพื้นที่ตามหลักการที่ว่า คนคือผู้บุกรุกทำลายป่า แต่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นความขัดแย้งและสร้างความเดือดร้อนให้กับราษฎร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกลับมีพระราชดำริที่ต่างไปจากนั้น ในดงดอยอันห่างไกลที่ในอดีตนั้นเข้าถึงได้ด้วยการเดินเท้าเฉพาะในยามแล้ง ถูกตัดขาดจากภายนอกในฤดูฝน แต่ไม่ไกลเกินกว่า ที่พระราชินีจะเสด็จไปถึง 2542 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาถึงที่นี่ หลังจากนั้นได้มีพระราชสาวนีให้จัดหาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมเพื่อให้ชาวบ้านกลับเข้าไปอยู่อาศัยใหม่ โดยจัดที่ทำกิน จัดหาแหล่งน้ำ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเพาะปลูก โดยมีเงื่อนไขว่า ทุกคนจะต้องช่วยกันไม่ตัดไม้ทำลายป่า ดูแลรักษา ฟื้นฟูผืนป่าให้กลับคืนมา ด้วยทรงเชื่อมั่นว่า คนอยู่ร่วมกับป่า และดูแลรักษาป่าได้ หากได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องเหมาะสม ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ที่กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ป่าต้นน้ำของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่ เพื่อทรงติดตามความก้าวหน้า และเยี่ยมราษฎรในพื้นที่โครงการรวม 5 ครั้งในห้วงระยะเวลา 8 ปี ปัญหาป่าไม้ของประเทศไทยที่ดำเนินอยู่ในเวลานั้น ส่วนหนึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการส่งเสริมการเกษตรเชิงเดี่ยวเพื่ออุตสาหกรรมและเพื่อส่งออก ทำให้ราษฎรบุกรุกแผ้วถางพื้นที่ป่าเขาเป็นพื้นที่เพาะปลูก การได้โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเยี่ยมเยียนราษฎรในภูมิภาคต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทำให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทอดพระเนตรเห็นปัญหาดังกล่าว และทรงเข้าใจดีว่าต้นเหตุที่ทำให้ราษฎรต้องตัดไม้ทำลายป่า ส่วนใหญ่เป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือเป็นเพราะความยากจนทำให้ต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องและความอยู่รอด จึงเป็นที่มาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ เพื่อสนับสนุนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงแก้ไขปัญหาความยากจนให้แก่ราษฎรด้วยการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระบรมราชินีนาถนั้น จะมีเป้าหมายใหญ่อยู่2ประการด้วยกันคือ1จะรักษาแผ่นดินไว้ให้คงอยู่ให้ได้อันนี้เป็นเป้าหมายใหญ่นะครับก็คงจำได้ว่าพระบาทเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าเราจะครองแผ่นดิน นะครับแล้วแผ่นดินนี่คืออะไรแผ่นดินก็คือน้ำแผ่นดินก็คือป่าแผ่นดินนั้นก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นส่วนประกอบ นะครับของแผ่นดินที่เราจะได้ทุ่มเทรักษาขึ้นมาเดี๋ยวจะส่งของสองพระองค์นี้ได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ รักษาแผ่นดินไว้พยายามให้มีน้ำอยู่ให้เราได้ใช้มีน้ำสำหรับปลูกป่า
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า คือพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่จะสร้างป่าตามแนวพระราชดำริ ให้คนอยู่ร่วมกับป่า โดยที่คนไม่ทำลายป่า
ในหลวงเป็นน้ำพระราชินีเป็นป่าเพิ่นว่า ป่ากับน้ำคู่
พระมหากรุณาธิคุณนั้นแผ่ไพศาล ต้นประดู่แดงต้นนี้ยืนต้นมาเป็นเวลา 30 ปี เป็นอนุสรณ์ให้ระลึกถึงเมื่อคราวที่พระราชินีนำชาวบ้านปลูกป่าที่บ้านถ้ำติ้ว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร
อันป่าเฮานี่อันต้นไม้ต้นใดอันสมเด็จแม่เพิ่นปลูกนะ
นี่แล้วนี่ต้นนี้แหละครับประดู่ต้นประดู่นี่แหละครับปลูกแต่ปี
ต้นนี้บ่ ต้นดูติ
2525ครับ
อันนี้วันที่เท่าไหร่จะ
นี่
แสวงบุญย
จำได้อยู่
แต่วันที่
ใบ จำไม่ได้แล้วว่า
20
นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่เขาเล่าเรื่องนี้ เป็นความประทับใจมาตั้งแต่เมื่อเขาอายุได้
ในรู้จักเลย
20 ปี
ที่กี้แรกมันเป็นป่าเป็นดงเพิ่นกลับมาเฮ็ดอ่าง จังได้สร้างอ่างขึ้นบัดนี้เฮ็ดอ่างแล้ว อ่างเฮ็ดแล้ว ก็พระราชินีเพิ่นก็ เสด็จมา ก็เลยมาเฮ็ดโครงการป่ารักน้ำแห่งแรกในประเทศไทยนะ ผมก็อยู่ทางนอกผมก็ได้ร่วมปลูกอยู่ทั้ง ยูคาไม้ยูคาครับ
ในเวลานั้น ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอส่องดาว ตัดไม้ขายและหักรากถางพงเพื่อทำไร่ แต่เพราะผืนดินแห้งแล้ง ไม่มีน้ำทำการเกษตรอย่างเพียงพอ จึงทำให้หลายคนทิ้งผืนดินให้รกร้าง ในครั้งนั้น ทรงปลูกป่าเป็นตัวอย่างแก่ราษฎร บนผืนดินที่เคยเป็นไร่มันสำปะหลังร้าง1 ไร่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทำพิธีบวงสรวง อัญเชิญเทพยดาอารักษ์มาสถิตอยู่ณป่าที่ทรงปลูก เพื่อรวมน้ำใจชาวบ้านและสร้างความศักดิ์สิทธิ์แก่โครงการ แล้วทรงชวนราษฎรร่วมกันปลูกป่า ช่วยเหลือราษฎรที่ยากจนไม่มีพื้นที่ทำกิน ให้เข้ามาอยู่อาศัย ให้พวกเขารับจ้างปลูกและดูแลรักษาป่าที่ปลูกขึ้นใหม่ โดยได้พระราชทานเงินเดือน เพื่อชักจูงให้ราษฎรรู้จักคุณค่าของป่าไม้ ทรงพระราชทานชื่อโครงการนี้ว่า โครงการป่ารักน้ำ พระองค์ยังสนับสนุนให้ราษฎรมีรายได้จากงานหัตถกรรมตามแนวทางของศิลปาชีพ โดยจัดหาครูที่มีความชำนาญมาฝึกอบรม ตามพระราชประสงค์ที่จะให้ราษฎรมีรายได้เสริม มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อยับยั้งการตัดไม้ทำลายป่า โครงการป่ารักน้ำที่บ้านทำติว ได้เป็นต้นแบบความสำเร็จที่ขยายผลไปในพื้นที่อื่นๆของจังหวัดสกลนครอีก 4 แห่งในเวลาต่อมา และอาจถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นงานอนุรักษ์พื้นป่าของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สำหรับโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่บ้านห้วยย่าไซโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คัดเลือกชาวอาคาที่เคยแผ้วถางทำลายป่ามาก่อนและไม่มีพื้นที่ทำกินเป็นของตนเอง 21 ครอบครัวให้เข้ามาอยู่ที่นี่ พร้อมกับทำหน้าที่ดูแลรักษาป่า 15,000 ไร่ที่เป็นป่าต้นน้ำของลำน้ำแม่ตาช้างที่ไหลลงสู่ที่ราบของอำเภอแม่สวยที่อยู่เบื้องล่าง โดยมีเล่าชาและอาการวมอยู่ด้วย วิถีชีวิตของชาวบ้านห้วยย่าไซดำเนินไปตามวัฏจักรแห่งฤดูกาล โดยไม่ลืมที่จะดูแลรักษาป่าต้นน้ำไม่ให้ถูกทำลาย ปลูกป่า ฟื้นฟูป่าในส่วนที่ถูกทำลายให้กลับมามีสภาพสมบูรณ์ ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพระราชินีของพวกเขา เมื่อฝนมาเยือน ชาวบ้านเริ่มลงมือเตรียมแปลงนา ทดน้ำเข้านาเพื่อปลูกข้าว นี่คือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตครั้งสำคัญของพวกเขา จากที่เคยปลูกข้าวไร่ มาเป็นการทำนาแบบขั้นบันไดที่ไม่ทำลายหน้าดิน จากที่แต่ละปีเคยได้ผลผลิตข้าวไม่มากนัก เมื่อดินเสื่อมโทรมก็ต้องบุกเบิกพื้นที่ใหม่ แต่นาขั้นบันไดที่ให้ผลผลิตมากกว่า ทำให้หมดปัญหาเรื่องปากท้อง ชาวบ้านก็หันมาใส่ใจ ดูแลรักษาป่าได้เต็มกำลังมากขึ้น และหลังจากฝนแรกมาถึง ชาวบ้านจะต้องนำกล้าไม้ที่เพาะไว้ตั้งแต่หลายเดือนก่อนไปปลูกเสริมอีกหลายจุด แต่ละปีชาวบ้านจะต้องเดินป่าไปปลูกในพื้นที่ที่ห่างหมู่บ้านออกไปเรื่อยๆ บอกให้รู้ว่าพื้นที่ป่าของหมู่บ้านขยายออกไป
โครงการได้ดำเนินการ ฟื้นฟูสภาพป่ามาตั้งแต่ปี 2543 นะครับจนถึงปัจจุบัน ถือได้ว่าการฟื้นฟูสภาพป่าเกือบ 100% นะครับ ก็คือพื้นที่นี้เราได้ฟื้นฟูไปแล้วนะครับ แต่ยังมีลักษณะป่าคือหย่อมเล็กหย่อมน้อยที่จะต้องฟื้นฟูอีกนะครับ ประมาณ 2,000 ไร่ที่ยังคงเหลืออยู่ที่จะต้อง เร่งดำเนินการนะครับ ผลสัมฤทธิ์ที่ได้มาก็คือเรื่องแรกนะครับ น้ำนะครับ เป้าหมายของเราก็คือ เราเพื่อให้มีป่าต้นน้ำนะครับ เพื่อที่จะ เอื้ออำนวยน้ำนะฮะตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำจนถึงท้ายน้ำ
เมื่อป่ากลับคืนมา ป่าก็สามารถทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์ ที่นี่คือแหล่งอาหารของทุกคนในหมู่บ้าน เห็ด หน่อไม้ พืชผักต่างๆ หาได้จากป่าใกล้บ้าน เด็กๆมักจะตามผู้ใหญ่เข้าป่า เรียนรู้วิถีของการอยู่ในป่าตั้งแต่อายุน้อยๆ
พี่งาเธอเดินนะพี่สพี่ทางนั่นแหละจังอ่ะยังดีไหม 还都他个这哦，都会进来找我哩。钱呢，路俺头带带路呢，那也路俺哩，那得进来后有空啊，后有空。
สิ่งเหล่านี้ปลูกฝังความรักป่าไว้ในตัวโดยไม่ต้องใช้คำพูด และป่ายังเป็นแหล่งวัตถุดิบให้ผู้ชายในหมู่บ้านได้ทำงานหัตถกรรมเป็นอาชีพเสริม งานจักสานที่ชายชาวอาคาเคยทำกันในยามว่างได้รับการพัฒนาสนับสนุนให้เป็นงานที่ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ คนที่สานตะกร้าได้มากคนหนึ่งของที่นี่นั่นก็คือเล่าชา จำนวนชิ้นงานบ่งบอกถึงความขยันขันแข็ง บ้าน อาหาร และที่ทำกินอาจไม่เพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตในปัจจุบัน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีแนวพระราชดำริที่จะให้ส่งเสริมอาชีพในลักษณะของงานศิลปาชีพ เพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมไว้ใช้สอยในครอบครัว ในโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าทุกแห่ง สำหรับผู้หญิงชาวอาคา งานปักผ้าคือสิ่งที่เธอคุ้นเคยมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก วันนี้งานปักผ้าอาคาแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษได้นำมาสร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่ๆ อากาเป็นคนหนึ่งที่มีฝีมือดี
ผ้าป่าอาคานี่ไม่มีใครสอนเจ้า แต่คุณเฒ่าคุณแก่ สอนเจ้า ปีหนึ่งนี่ได้3 4 5 4เนี่ยเจ้าป่าเร็วๆนี่ได้ร้อยกว่าผืนเจ้า เมื่อก่อนนี่พวกเรานี่ไปเรียนที่เชียงใหม่เจ้า
รายได้จากงานปักผ้าช่วยให้อากาที่เป็นหญิงม่ายส่งเสียลูกๆของเธอให้มีโอกาสเล่าเรียนกันทุกคน และลูกสาวคนโตของเธอที่กำลังเรียนระดับปริญญาตรีอยู่นั้น เธอเล่าว่า พระองค์ท่านส่งให้ครึ่งหนึ่งที่เหลือเป็นส่วนที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเธอเอง
ช่วยทุกอย่างเจ้า เจ้า
ครูศิลปาชีพที่อยู่ประจำที่หมู่บ้าน คอยให้คำแนะนำดูแลคุณภาพงานของชาวบ้าน ก่อนรวบรวมส่งให้กับกองศิลปาชีพสวนจิตรลดา เมื่อย่างเข้านาแล้ง ก่อนที่ไฟป่าจะเผาทำลาย ป่าที่ปลูกและดูแลกันมานานนับ10 ปี ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ออกไปช่วยกันทำแนวกันไฟ
โดยเยอะๆก็คือ มีนาเมษายนครับ คือสองเดือนนี้ก็แรงมากแล้ว เดือนหนึ่งก็คือมันไป ประมาณ15 วัน20 วันนี่ก็ไปได้ครับ ก็ติดติดกันนะครับ ทางนี้บ้านเขาตอนนี้ทางนี้ดับเสร็จแล้วก็ทางนู้นอย่างเงี้ย บางครั้งก็สองฝ่ายแล้วเขาก็ทางนี้ด้วยทางนู้นด้วยครับก็ไม่ไหวเขาคงก็แบ่งกันไปเลยครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ไปด้วยทหารไปด้วยเงี้ย เจ้าหน้าที่อยู่นี่ก็ทุกคนก็ไปเหมือนกันนะครับ ไปช่วยดับไฟบางครั้งก็ ไปแต่เช้า นู่นน่ะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ยังกลับมาอย่างเงี้ยบางครั้งก็เที่ยงคืนเงี้ย ต้องกลับมาที่บ้าน
โดยรอบของโครงการนะครับ มีราษฎร อาศัยอยู่นะครับได้ในช่วง ที่จะต้องเตรียมพื้นที่ในการทำการเกษตร โดยส่วนใหญ่จะมีการเผานะครับเพื่อเก็บ วัชพืชนะฮะเก็บริบวัชพืชนะครับ แต่ที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีการควบคุม ทำให้เกิดการลุกลามเข้ามานะครับในพื้นที่ ประการที่2มีสาเหตุมาจากพรานนะครับที่ล่าสัตว์ นะครับเพราะเนื่องจากโครงการบ้านเล็กเรา มีสัตว์ เป็นจำนวนมากนะครับ
รู้สึกเสียใจอะค่ะ ที่ปลูกไปปลูกไปก็โดนไหม้หมดเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้คนที่มาล่าสัตว์จุดไฟทิ้งไว้จะได้ไม่ไหม้ป่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าบอกเขาว่า มันก็เหนื่อยนะคะ เวลาปลูกป่ามันก็เหนื่อยกว่ามันจะโตขึ้นมาได้เองเงี้ยค่ะ ขออย่าทำลายป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังมีผืนป่าอีกหลายแห่งจากหลายภูมิภาคที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานแนวพระราชดำริเพื่อให้ราษฎรเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ผืนป่าของตนเอง เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดอย่างหนึ่งของชาวบ้านนาดอกไม้ ตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม คือการได้รับพระราชทานธงพิทักษ์ป่าเมื่อปี 2543 ชาวบ้านนาดอกไม้หลายคนผ่านการฝึกอบรมตามโครงการราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าที่เป็นพระราชประสงค์ที่จะให้ฟื้นฟูป่าให้อุดมสมบูรณ์และให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อีกโครงการหนึ่ง ธงพิทักษ์ป่าที่มีอักษรพระนามาภิไธยสกบนผืนธงเป็นเสมือนกำลังใจเสริมสร้างให้ชาวบ้านนาดอกไม้หวงแหนและพยายามดูแลรักษาป่าดงกระแสนผืนป่าของชุมชนที่มีพื้นที่เพียง 2,000 ไร่ กำหนดกฎกติกาในการใช้ประโยชน์ร่วมกันเพื่อให้ทุกคนในชุมชนสามารถพึ่งพาทรัพยากรจากป่าได้อย่างยั่งยืน และยังรวมถึงผืนป่าสักธรรมชาติ 300,000 ไร่ที่มีลักษณะพิเศษผืนนี้ โดยปกติแล้วไม้สักจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลเพียง 700 เมตร แต่ป่าสักผืนนี้อยู่บนพื้นที่สูงกว่า 1,000 เมตร นับเป็นระบบ